ก็เสียชีวิตด้วยภาวะหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวครับ
ค่ะ
ขณะที่ครอบครัวของพริตตี้สาวนะครับอยู่ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่จัดงานสวดอภิธรรมคืนที่ผ่านมาเป็นคืนแรกนะครับท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจผู้เป็นแม่ของพริตตี้วาหรือว่าวาวานะครับซึ่งก็รับรู้อาชีพการทำงานของลูกสาวมาตลอดออกมายืนยันเลยแล้วก็เชื่อมั่นด้วยว่าลูกสาวเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วที่ผ่านมาลูกสาวเป็นคนควบคุมตัวเองได้ดีระมัดระวังตัวเองเสมอนะครับไม่เคยปล่อยตัวในการทำงานจนควบคุมตัวเองไม่ได้การรับงานที่ผ่านมาอาจจะรับงานจากคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นส่วนงานที่รับครั้งล่าสุดเนี่ยลูกสาวเป็นคนเดียวแล้วกลุ่มเพื่อนที่บอกว่าอาพามาส่งที่โรงพยาบาลย้อนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอน ไม่ไม่แน่นอนน้องเป็นเด็กที่อ่าจะสู้ชีวิตมาเลี้ยงตัวเองทำงานเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องแล้วเลี้ยงตัวเองในในในเคสที่ไปทำงานชุดเนี้ย น้องไปคนเดียวไม่มีเพื่อนในไซต์งานในทีมงานไปด้วย
เด็กเล่า รับกับคุยเลย
อ่าปกติน้องก็จะไม่ไปเดี่ยวน้องก็จะต้องมีเพื่อนไปด้วยแต่อาศัยว่าเจ้าของงานเนี่ยที่น้องรับทำงานเนี่ยไว้ใจกัน
นี่แหละครับวันนี้ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์หลายฉบับเลยนะครับสางปมพริตตี้สาวเสียชีวิตปริศนานะครับคือแม่ของน้องวาหวังให้ตำรวจช่วยสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตให้ละเอียดที่สุดเพราะว่าไม่เชื่อลูกสาวจะเสียชีวิตเองส่วนศพของน้องวาครับตามกำหนดเดิมจะทำการฌาปนกิจวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับแต่ว่าถ้าหากในทางคดีเอง
ค่ะ
ตี
ตำรวจต้องการที่จะตรวจพิสูจน์ศพอีกครั้งพร้อมที่จะเก็บศพไว้จนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะครับ
ไข่ ไก่ไข่เป็ดสามลูกมันไข่ไก่ห้าลูกนะ
ครอบครัวจะให้เรื่อง